สวัสดีครับพบกับช่อง PP T-Shirt นะครับวันนี้ก็มาสกรีนผ้ากันเปื้อนนะครับด้วย งาน DTF นะครับแป๊บหางานก่อน โอเค นี่จะเป็นแผ่น DTF ที่เราปริ้นมาแล้วนะครับเป็นร้าน หลายร้านทำเล็บ มาสกรีนกันนะครับอันนี้จะเป็น ผ้ากันเปื้อนที่เราเตรียมมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของ ลูกค้าส่งมานะครับของร้านไม่ได้มีสต็อกผ้ากันเปื้อนนะครับก็เลยให้ลูกค้าก็เลยได้ส่งมาให้ทำให้สกรีนให้นะครับ ก็วางตำแหน่งที่ต้องการนะครับประมาณนี้ วางตำแหน่งประมาณนี้จากนั้นก็ รีดลงไปเลยนะครับ งาน DTF ข้อดีของงาน DTF ก็คือเราไม่ต้องทำบล็อกสกรีนนะครับแล้วก็ไม่จำกัดสีไม่จำกัดตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถ ทำตามแบบหรือว่าทำตามรูป ได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะ รีดลงอีกทีนึงนะครับ แบบนี้ ผมจะใช้เวลารีดต่อครั้งประมาณ10วินะครับเพราะว่าอุณหภูมิก็ค่อนข้างสูงนะครับในการรีด ก็ประมาณ150องศา นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูตัวเต็มนะครับ ก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ นี่ ออกประมาณนี้ มินิมอลน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็ มาทำอีกสีหนึ่งนะครับเป็น ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ เป็นผ้ากันเปื้อนเหมือนกันนะ อันดับแรกผมก็จะ สอดผ้ากันเปื้อนเข้าไปด้าน ของเครื่องก่อน นี่ เดี๋ยวผมจะรีดลง รีดเปล่าๆรอบนึงก่อนนะครับ เพราะว่าผ้ากันเปื้อนมันยับอยู่นะรีดให้มัน เรียบๆก่อน ข้อดีก็คือเวลามีเครื่องนี้ เวลาเราจะรีดเสื้อให้มันเรียบใช่ไหมเราก็เปิดเครื่องนี้เลยไม่ต้องใช้เตารีดแต่ว่าก็จะเสียค่าไฟแพงหน่อย อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกันนะครับ รีดลงไปเลย ก็สำหรับใครที่ต้องการสั่งสกรีนเสื้อหรือว่าผ้ากันเปื้อนแบบนี้นะครับก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้นะครับไม่ว่าจะทางเพจหรือว่าทางไลน์นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ หรือจะเป็นเสื้อลายอื่นๆ ก็ได้นะครับสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยมาดูสีดำนะครับ นี่ มันจะออกมาประมาณนี้นะครับสีดำ นี่ ประมาณนี้ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้าน PP T-Shirt รับสกรีนเสื้อทุกชนิดไว้ด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากสั่งทำสกรีนเสื้ออยากทำเสื้อไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ยืดเสื้อลายต่างๆหรือว่าเสื้อออฟฟิศเสื้ออะไรก็สามารถสั่งทำได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ